เมื่อฝนตกซิๆ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้นั่นก็คือ เปียหม้อไฟแล้วลุกไปส่องเขียด วันนี้มีเมนูอบเขียดมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เมื่อคืนผมได้ทำการลุกขึ้นไปส่องเขียดได้มาประมาณ 6 หีบ ก็เอามาให้เจ้าคุณแม่ปิ้ง เพื่อจะทำอบเขียดกันนะครับ ตำพริกแกงจุกท่าไว้เลยนะครับ ไม่ต้องตำเหลียกมากเนาะ ตำปูนตำเพก็พอนะครับ เพื่อเป็นอรรถรสในการกิน พอเราปิ้งเขียดสุกแล้วก็ทำการไซ้ขี้ บางท่านก็ถามว่าทำไมไม่ไซ้ขี้ก่อนปิ้ง ผมว่าปิ้งแล้วไซ้ขี้เนี่ยไซ้เสี้ยงดีนะครับ มันจะไซ้ง่ายเนาะ เพราะขี้ปุ๋มมันบิออกง่าย ไซ้เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณพ่อก็ทำการบิหัวเรียบร้อยเพื่อไม่ให้หัวมันโผล่โมโลออกมา นำพริกแกงของเราลงไปโซน้ำมันให้หอมเลยนะครับ แล้วก็กวนสูนให้มันหอมเลยนะครับ ให้กลิ่นมันฟุ้งขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใส่เขียดของเราลงไปนะครับ กวนสูนให้เขียดเข้าพริกเข้าเกียร์เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครก อ่อมเขียดกวนเขียดไปอีกสักนิดนะครับ พอเขียดเริ่มสุกเริ่มเข้าพริกเข้าเกียร์แล้วเราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมตัวเขียดเลยนะครับ พอน้ำในหม้อขางเดือดบดๆ แล้วเราก็ใส่ผักของเราลงไปนะครับ ผักก็มีหลายชนิดมาก ผมก็ไม่ทันได้แยงเนาะ เพราะว่าเจ้าคุณแม่ก็เก็บมาก่อนแล้ว แล้วก็ฮุยด้วยหอมแดงซอยนะครับ พอเราอ่อมเขียดไปสักพักน้ำเริ่มแห้งแล้วเราก็จะฮุยผักลงไปนะครับ ก็จะมีป้อมเป้อ ผักป้อม ผักหอม แล้วก็ใบกอมก้อฮุยลงไปได้เลยนะฮะ ผมว่าเมนูอบเขียดนี่เป็นอะไรที่ผมมักมากเลยนะครับ ผมชอบเอาข้าวจ้ำแบบจ้ำแช่จ้ำจนไน่ขำถ้วยเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเมนูตามฤดูกาลอีกเมนูหนึ่งที่มะฮ้ายมะดีไม่ค่อยได้กินนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเราไม่ได้กินนะเขียดเนี่ย